อ่ะถ้าคุณชอบอันไหน FC เขารู้แล้วเขากดแล้วเขาไปให้คุณหน้าเวทีคอนเสิร์ตอ่ะ
แหวนเพื่อนดิฉันชื่ออะไรนะคะ
บารอก
บารอกเอลิกูลา บารอกเอลิกูลา
เอริกูลา
ทุกคน
ถ้าดิฉันถ้าตัวฉันไปทำสร้อยนี่ฉันต้องเป็นสร้อยมีนานุษหรือเปล่าเนี่ย
ได้นะเป็นชื่อคุณแล้วก็ไข่มุกเอดิสันทุกคน
อันนี้คือราคาเท่าไหร่ครับ9เหมือนกันใช่ไหมนี่
อันนี้รู้สึกว่าลูกค้ากดได้699
699ทุกคน
โอ้ย
คนได้669เองต่างหู
แป๊บหนึ่ง FC สัญญาก่อนไม่ใช่ว่าหน้าเวทีคอนเสิร์ตบิ๊กบิ๊กขอมือหน่อยแล้วคุณมาส่งแหวนให้เขาแล้วคุณบอกว่านี่ไงแหวนมุกที่กดในตะกร้าที่บิ๊กไลฟ์สดว้า
สวยจริงๆพี่น้องมันเป็นมุกเทมันต้องมาดูกับตานะคือของจริงของในรูปในกล้องว่าสวยแล้วแต่ว่าของจริงสวยยิ่งกว่า
มันสวยมากทุกคนมันสวยมาก
มาก
อ่ะต้องพูดตรงนี้พี่อเล็กเห็นแบบแรกคือ3 วงเลยนะคือบอกน้องที่มันกด3 วงเลยเพราะเราไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้แล้วมูลค่ามันดูหรูดูแพง
แต่พี่อเล็กใส่เราขึ้นนะพี่
ใส่ขึ้นไหม
อันนี้ได้เลยนะพี่อเล็ก
ทุกคนดูดิ
เป็นแบบ feel แบบ
พี่อเล็กสี
เศรษฐีมาก
ดูแพงไหม
ดูแพงมากร้อยล้านพันล้านเวอร์
เดี๋ยวต้องใส่
ดูใส่แล้วแบบจะได้รับเงินก้อนใหญ่นะวันนี้
อุ้ยอุ้ย
อเล็กได้รับเงินก้อนใหญ่วันนี้รู้เลยเพราะว่าแค่ใส่ก็รู้แล้ว
ใช่
แต่วันนี้มีหลายคนนะคะจะรับวันนี้หรือจะรับ
ทุกคนครับอย่างที่บอกไปการใส่แหวนเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นทริคนะเพราะว่าผมอยู่ที่สำนักของเชื่อคืออยากเก็บเงินอยู่ให้ใส่นิ้วกลางจริงๆอยากมีอำนาจให้ใส่นิ้วชี้นี่คือเรื่องจริงนะนี่คือเรื่องจริงนี่ความเชื่อคือถ้าใครที่เก็บเงินไม่อยู่ให้ใส่นิ้วกลางแบบนี้แล้วคุณจะเนี่ยเห็นไหมอยากมีอำนาจคนที่เป็นเจ้านงเจ้านายให้ใส่นิ้วชี้
นิ้วชี้ด้านขวา
นิ้วชี้ด้านขวาเพื่อแสดงอำนาจดังนั้นใครเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของกิจการนะครับใส่นิ้วชี้แต่ถ้าใครบอกว่าในชีวิตทำไมแบบ
เก็บเงินไม่อยู่
เก็บเงินไม่อยู่เลยเงินแต่ละเดือนเดือนชนเดือนทุกคนครับคุณลองใส่แหวนนิ้วกลางนะครับที่ด้านมือขวาอันนี้คือความเชื่อของคนไทยเลยนะ
ลูกค้าถามอีกรอบนะคะแหวนไม่มีแหวนเป็น free size นะคะสามารถปรับได้นะคะ
เขาจะมีตัวนี้เขาจะมีแบบยังไม่ชิดกันเราสามารถบีบเข้ามาได้ใดๆได้ดูมีนานุใส่นะคะ
มีนานุชต่อไปต้องมีรุ่นมีนานุชนะ
รุ่นมีนานุช
สร้อยสั้นมีรอสักครู่นะคะ
สร้อยสั้นคือ
สร้อยสั้น
อ๋อเมื่อสักครู่นี้เป็นสร้อยยาวที่มันต้องคล้อง
ตัวนี้มีเอามาให้แต่ว่าตัวนี้มันมีไม่เยอะมากนะ
อะไรเซาซีนะคะมีอะไรเซาซี
เซาซีจะเป็นนี่
หาตะกร้าไม่เจอ
แต่เพื่อนดิฉันค่ะเพื่อนดิฉัน
เซาซี
เพื่อนดิฉันเซาซีมากตอนนี้อยากได้มาก
ยังไงครับมีนานุช
อะไรคะ
มีนานุชอะไรนะหาเจอแล้วเนาะอ่ะทุกคนตอนนี้รีบกดแหวนทุกคนจึงจริงอยากให้ทุกคนที่กดใส่เองนะครับมอบให้กับคนที่คุณรัก
ของจริงงามแห้งของจริงสวยมาก
ตอนนี้มีทั้งแหวนมีสร้อยมีต่างหูนะทุกคนนะ
ออกงานได้แล้วนะตอนนี้
ชอบแบบเลือกได้เลย
ใช่
ครบเสร็จจะ
อย่างละหนึ่งทีมงานกดให้อย่างละหนึ่งเพราะว่าของจริงมันสวยมาก
ใช่
ใครที่ได้ราคาต่ำกว่า 999 บาทค่ะบอก
ครับผม
รีบกดยืนยันออเดอร์นะคะรีบจ่ายตังค์
อ่ะกดเลยจ้า
เพราะไม่งั้นราคาคุณจะเด้งกลับมาเป็นแบบเดิมนะคะ
มีกำไรไหมคะ
กำไร
ข้อมือวันนี้ไม่ได้เตรียมมา
มีสร้อยสั้นค่ะมีสร้อยสั้น
มันมี
สร้อยสั้น
วันนี้เอาประมาณนี้ก่อน วันนี้อยากให้ลองก่อน
แนะนำนะ ต้องกดสร้อยแล้วก็ต่างหูแล้วก็แหวนเข้าเซตไป เพราะว่าจัดโปรโมชั่นนี้มาให้สร้อยข้อมือมันไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเผื่อเราเนาะ
แต่มีนะนี่พี่เขาใส่
ทองรอบไหมคะ
อะไรนะ
ต่างหูสีทองรอบไหมคะ
ต่างหูสีทองเป็นเงินแท้นะคะ แต่ว่าเราชุบทองเผื่อบางคนนะคะชอบสีทองก็คือใส่ได้ แต่ถ้าใครกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะซีดมันจะเอาสีเงินเลย กดได้เลยค่ะเอาสีเงินไปเลย แต่ว่าบอกก่อนว่าสีทองอะขายดี เพราะว่าเหมือนเวลาใส่สีทองแล้วมันดูขึ้น เป็นเงินแท้นะ ไม่ลอก
ไม่ลอก
ไม่ได้ออกเป็นแผ่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันอาจจะคือมันเป็นการ
ตามการใช้งาน
ใช่มันอาจจะมันย้ำนะคะว่าเป็นเงินแท้นะ เป็นแท้แต่แหวนตัวเนี้ยค่ะตัวแหวนตัวเนี้ยไม่ใช่เงินมันเป็นตัวเรือนที่เราแถมมาให้
นี่เจ้าของแบรนด์คะเชิญนะ
จะเชิญนะ
เจ้าของแบรนด์คะเชิญนะ
ต้องบอกเลยว่าทุกคนครับ อันนั้นคืองานประณีตเจ้าของแบรนด์ตั้งใจมาก แล้วก็ packaging สวยมาก ต้องบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะกดนะครับเป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรัก รวมถึงอ่ะผมพูดเลยนะ เจ้านายอยากให้โบนัสลูกน้อง
ปีใหม่เนาะ
วันนี้ถ้าคุณจะมาให้แบบว่า เอ้ยเป็นใบๆมันก็ไม่เหมาะสม แต่ถ้าให้เป็นเครื่องประดับ เครื่องประดับคนละหนึ่งวงแบบนี้
ครับ
ลูกน้องดีใจเลยนะว่าโอ้โหตลอดการทำงานตลอดทั้งปีวันนี้เราได้ไข่มุกไปให้
สวย
ใช่
ทุกคนครับ ราคา 600 กว่าบาท ตอนนี้แหวนกำลังจะหมดแล้ว ทุกคนรีบกดที่ตะกร้าได้เลยจ้า ไป
ยืนยันออเดอร์นะคะ
ยืนยันได้เลย
ออเดอร์ได้เลยนะคะ
กดจ่ายเงินด้วยค่ะ
โอ้
อย่าลืมชำระเงินเด้อ
และตอนนี้อยู่ในตะกร้า 1,000 คนต้องรีบกดนะ เพราะถ้าหมดคือหมดเลยอย่างที่บอกว่ากว่าที่จะได้หอยมุกไข่มุกมาเนี่ยมันใช้เวลานานใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ เพราะว่ารอบเก็บเกี่ยวเราแค่ปีละครั้ง ถ้าหมดแล้วก็คือต้องรออีกปีหน้า
ใช่
แล้วก็ถ้าเหมือนปีไหนเรามีมรสุมหรือว่าแม่หอยตายหรืออะไรอย่างเงี้ยผลผลิตก็แทบจะไม่ได้เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
เพื่อนหนูอะ
มันแล้วแต่
ไม่รอดชีวิตกันเยอะแยะเลย ได้เลย
แต่เธอรอด
ไม่รอดนะ
เธอทำยังไง
หนูเกิดมาเป็นหอย ถ้าหนูเกิดเป็นหอยมุกนี่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ หนูเป็นเส้นตรงนี้แล้วนะคะ
ดีนะ
หนูเป็น
ให้กำลังใจกันมา
เพราะว่าอันนี้คือบอกเลยว่าเราอ่ะทำความรู้จักกันมาคือนานแล้วกับสินค้าตัวนี้พี่อ๋องของจริงเด้อบอกเลยว่าเอาของอย่างไม่ยอมขายคือของจริงครับว่าเราบางคนอาจจะมองว่าใส่แล้วสิเทาเทาบ่ล่ะนี่ไม่เห็นเทาแล้วนี่เห็นบ่ล่ะ
เขาบอก
ไม่เท่านะ
ใครเคยซื้อไปแล้วจากปีที่แล้วประมาณปีที่แล้วดูอีกได้
ดูได้เขาบอกว่าเปิดไปช่องไหนก็เจอแต่พี่เล็กพี่เล็กอยู่แต่ช่องผู้ใหญ่นะ ไม่ได้ไปช่องอื่นนะ
มีค่ะ มีช่องอื่นค่ะดิฉันเห็นค่ะ
เอาจริงเหรอ
ไม่รู้
ปกติผมอยู่แต่ช่องคุณคนหน้าคล้าย คนหน้าคล้ายอ่ะทุกคนรีบกดเลย แล้วอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยคือผมมีคุณแม่คนหนึ่งที่นับถือเป็นดาราในวงการ เดี๋ยวกำลังจะกดสร้อยมุกเส้นนี้ไปมอบให้
อย่าบอกว่าจะซื้อให้ซื้อวันนี้เหรอ
ซื้อวันนี้ เพราะว่าทุกคนต้องบอกเลยว่าตอนแรกอ่ะได้ไปไลฟ์สดที่ช่องคุณแม่แล้วเรารู้สึกว่าเป็นวันเกิดคุณแม่ แล้ววันนี้เราอยากให้ของขวัญวันเกิดแต่ผมมองว่าวันเนี้ยจากราคาครึ่งหมื่น
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณมุกให้ราคา
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
999
ทุกคน
999 บาท
มี2สีนะคะกดเข้าไปได้เลยค่ะ
ทุกคน
แล้วถ้ากดในช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่องจริงช่องนี้นะคะราคาไม่ถึง
ครับ
999 แน่นอน เพราะเราเป็นช่องดารา
ดาราชื่อดังนะทุกคนดู
กดเลย
เมื่อคืนอยู่กับพี่ธัญญาเขาบอกจริงเหรอ
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเขารู้หมดว่าเอาไปให้ใคร ต้องบอกเลยว่าทุกคนต้องกดนะเพราะว่าเหมือนที่น้องบอกเนี่ยใครก็ตามที่ไปงานบุญนะครับงานบวชงานต่างๆการใส่สร้อยมุกเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ถ้าคุณใส่มุกแท้มันจะเกิดความแตกต่างเพราะ
ใช่
ออร่าออร่าออ
มันจะเล่นไฟ
ใช่
ร่า
ออร่ามุกแท้มันเล่นไฟแล้วมันจะสวยงามนะ
มันจะเล่นไฟแล้วเวลาคนดูเขาจะดูออก
เทียบกันไหมล่ะเทียบกันไหมล่ะ
มันดูมีแบบ
จากทะเลนะครับ
มันดูแบบมี
มุกจริงมันจะมีห้อยมีอันธรรมชาติพี่น้องมันจะบอกเป็นเนียนมากๆมันจะ
ใช่
อ่ะเทียบได้ไหมอันนี้จากคลองหลังบ้านผู้ใหญ่บ้าน
เทียบได้ คลองหนึ่ง
คลองเรา
ไม่สวยอะของ
รังสิต อันนี้มุกจากรังสิตคลองหนึ่ง
บ่สวย
รังสิตคลองหนึ่งคือหลายคนบอกว่าเคยมีมุกแบบนี้ทุกคนดูเห็นไหม
มันต่าง
ไม่สวยเลย
เห็นไหมมันต่างกันเนี่ย
กัน ความเงา
ใช่
ความละเอียดมันต่างกัน
คนละเรื่องเลย
เห็นไหม
มันดูเป็นลูกปัดอ่ะมันดู
มาดูเป็นลูกปัด
อย่าว่ามุกเถอะ
ทุกคนมาดูเป็น
อ๋อ
ลูกปัดค่ะ
ลูกปัด นะครับ
นี่เป็นไง
ใช่แล้วพอดูของจริงอันนี้คือของจริงของจริงสีเหรียญไฟสีงามพี่น้องสีสวยเลย
กดแล้ว เองหมดเลย
อันนี้มันจะเหมือน
อะไรหมดแล้วนะอะไรหมดแล้ว
แล้วกดแล้วกดเองหมดแล้ว6,000 กว่าบาท
วายทุกคนตอนนี้ทีมงานกดไปแล้ว 6,000 กว่าบาทจ้า
ใช
ทุกคน่เห็นทุกคนก็รู้เลยว่ามันคุ้มจริงๆวันนี้มิวอ
ใช่มันต้องซื้อไปแจกซื้อไปฝากอ่ะ
ยากบอกอย่างหนึ่งว่าทุกคนเชื่อใจได้เลยว่า
มุกเลี้ยงไหมคะ
ได้รับของอ่ะคุณจะไม่ผิดหวัง
ค่ะ ใช
เพราะว่าราคานี้เราไม่ได้เปิดตลอด
่
ครับ
เราเปิดเฉพาะไลฟ์เท่านั้นจริงๆค่ะ
โอ้ย
ราคาดีด้วยมีโปรโมชั่นมีคูปองด้วย
พอหน้าร้านก็ครึ่งหมื่น
ถ้าเป็นหน้าร้านนะคะอย่างที่บอกเลยเราไม่สามารถขายราคาแบบคิดทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เนาะมันบางทีอันนี้เราเน้นจำนวนด้วยแล้วเราเอาพูดง่ายๆเอาลูกค้า
ครับ ครับ
อยากให้ลูกค้าแบบได้ใจลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งใจมาจริงๆตั้งใจแบบอยากให้ลูกค้า
มาจากกระบี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าไซส์ประมาณกี่มิลครับหรือว่าขนาด
ตัวนี้อยู่ที่10 มิล
อ๋อ
9 ถึง 10 มิลเนาะใช่ค่ะประมาณ
อืม
10 มิลถึง
ในราคาตะกร้าตัวนี้เท่าไหร่นะครับ 900 999
999 แล้วมี2 สีกดได้เลยอันนี้ยาวรู้สึกว่าบางคนอ่ะอยากใส่ยาวก็คือคุณสามารถสวมยาวแบบนี้ไปได้เลย
ยาว 45
อุ้ยสวยมากหรูหราคลาสสิกมาก
ยาวแบบ ก็คือมันยาวแบบ45เลยค่ะ
ครับผม
ยาว45แล้วกดได้นะตัวเองเข้าไปเลือก2สีแต่มิวแนะนำว่าลูกค้าต้องกดทั้ง2เพราะเดี๋ยวจะเสียดายจริงๆค่ะถ้าหมดแล้วก็คือเสียดายมากๆเลยค่ะตัวเนี้ยในราคานี้เห็นไหม
อุ้ยสวยมาก
มีสองสีนะคะจะใส่แบบยาวก็ได
อ๋ออันนี้คือมันคลาสสีหรือมันเกิด
้
ใช่อันเนี้ยเป็น
จากอะไร
มัลติก็คือการคละสีมีทั้งพีชม่วงแล้วก็ ขาวก็คือเหมือนถ้าเกิดว่าเราซื้อแหวนได้ทั้ง3สีก็คือใส่สร้อยเส้นนี้จบ
สร้อยอันไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
แหวนอันไหนก็ได้ใส่สร้อยตัวนี้จบเลยเพราะ
ใช่
รวมทุกสีแล้ว
รวมทุกสีอยู่แล้วเป็นการรวมสีให้ นะคะ
ทุกคนมันต้องกดจริงๆแล้วรู้ไหมว่าตอนนี้นึกถึงคุณแม่แล้วเพราะวันนี้ถ้าลูกๆกลับบ้านปีใหม่
กดแล้วยังทุกคนกดแล้วยัง
ใช่
อยากจะหาอะไรบางคนว่าขนมขนมต่างๆคุณให้ได้แต่ของที่มีมูลค่าแบบเนี้ย
ครับ
อ่ะผมพูดตรงนี้เลยนะถ้าซื้อทองก็ราคาสูง
อ่ะฮะ
ให้คุณแม่แต่วันเนี้ยถ้าคุณกลับบ้านไปแล้วซื้อเส้นนี้ให้
แต่ตัวเนี้ย
ใช่
มรดกต่างๆของคุณแม่จะเป็นของ ของลูกทันที
สร้อยเส้นเดียว
สร้อยเส้นเดียว
เส้นเดียวแลกกับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมา
ผืนนาผืนไร่อีก10 ไร่100 ไร่
ผมว่า
คุณจะเอาอะไร
ซื้อใจซื้อใจ
ซื้อใจไหม
ซื้อใจ
ซื้อใจดัง
มันจะอยู่กับท่านตลอดไป
เก็บได้นาน
งานบวชงานบุญงานวัดเนี่ยเขาใส่แน่นอนคุณแม่เรา
แต่ว่าลูกทุกคนอย่าลืมกดต่างหูนะต่างหูเนี่ยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเอยอะไรเอยใส่ต่างหูมุกกันเยอะมากเพราะว่า
วัยรุ่นใส่ได้
ใช่
ต่างหูมุกพี่ดอกสวยหรอ
ใส่แบ๊วใส่น่ารักใส่ได้มินิมอลใส่ได้หมดเลยนะคะ
แล้วบางคนใส่แบบใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวนี้เนาะไข่มุกอะเน้นใหญ่เน้นยิ่งใหญ่ยิ่งดูเก๋อะ
อันนี้คือเข้าได้กับทุกชุดสำหรับ
และต้องฝากไว้นะ ถ้าใครใส่ต่างหูมุกไปเที่ยวคนเข้าหานะ
ใช่ค่ะ
เพราะเราดูหรูดูแพงดู luxury คนจะเข้ามาจีบมาโตะอันนี้เราต้องเตือนก่อนนะ ใครที่เป็นคนโสดเผลอใส่เข้าไปปุ๊บคนขออนุญาตในการช่องทางติดต่อคุณเลยนะ
ใช่ค่ะ
ราคาดีสุดยอดมาก
ผมชอบผู้ใหญ่ตอนแรกเขาเหมือนเคลียร์หูแล้วก็เอ๊ะมันยังเข้าไปได้ไหมหรือว่า
เขาได้
เข้าได้
ใส่มาใส่
ได้ไหมได้ไหม
ใครที่กลัว
ผมมีรูเดียว
ไม่รู้จะใส่อะไรนะคะ
ครับผม
ต่างหูแบบไม่อยากเปลี่ยนทุกวันไม่อยากเปลี่ยนบ่อยๆ
ครับ
ต่างหูมุกคือเข้าได้กับทุกชุด
คู่เดียวใส่ได้ตลอด
เฮ้ย
คู่เดียวจะไปงานไหน
ตรงไหมตรงไหม
ที่ไหนใส่ได้หมดเลย
ฉันไม่ช่วย
อ่ะ
ลองดูลองดู
อันนี้ถ้าเกิดซื้อกลับไปให้ที่บ้านนะคะใส่ไม่
ฝั่งไหน